อีพ่อมันไม่ได้แม่นมันบ่ได้มี
สื่อวายมามื้อนี้จ้ะเอาให้อาปื้ออันหนึ่งได้นะสื่อสามมัด
เท่าไหร่เนี่ย
สบายดีจ้าพี่น้องสาวพัน
สบายดีบาดง
สบายดี FC ทุกท่านเด้อ
สบายดีไหมบ่สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดน่ะเฮ็ดกิ้วเฮ็ดกิน
พี่น้องจ้าไปปากช่องมื้อนี้แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้น้องฟ้าใหม่พี่น้อง
เลย แซ่บแท้
หมื่นกว่า มาให้น้องฟ้าเฮ็ด YouTube พี่น้องจ้า
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
โอ้ย
แซ่บหยัง
แซ่บไปซั่นแซ่บ
เดี๋ยวฟังแม่บอกก่อน
แซ่บหยัง
อ่าซ่อง น้องฟ้าสีใส่ได้ว่าฟ้าใสสาวลาวนั่นแหละ แต่ก็ไอ้บอยเราว่าใส่แต่ฟ้าใสก็โพดแหละเราอะ
อืมมันก็บ่
มันคือสั่นโพดอันนั้นว่าสิว่าสิเปลี่ยนใส่ฟ้าใสสาวลาวมันจังสิ
มันบ่มีคนใส่เลย
หากมันหัก
หลายคน
มันคือ มันคือหลายแท้ช่องฟ้าใสสาวลาวนั้นได้หลาย
ไอ้ป้าน้องป้าซื้อ
หลาย หลายมันก็สิขึ้นนำเขาใส่โลด
ใครอยู่มันขึ้นน้ำเขา
เดี๋ยวพ่อสิเปลี่ยนใส่
ก็ดีแล้วมันคือ
ดีใจบ่
นะ
ดีใจ
มันจังหาง่าย
ดีใจแฮง
ว่าดังๆดีใจกันเลย
ดีใจ เพราะว่านางก็บ่เคยได้โทรศัพท์ยี่ห้อแบบแพงขนาดนี้มาก่อนพี่น้องจ้า
โอ้ยของแม่ซื้อยังบ่แพงปานนี้
เคยซื้อให้แต่สามพันแต่แม่ก็ยังบ่ได้แพงปานนี้จ้ะและซื้อให้ลูกก็เลยให้ให้ว่าให้ลูกหาเงินนะนะพี่น้องตั้งใจเฮ็ด YouTube
ของห้างก็มี
เออเจ้าก็สิเฮ็ด YouTube เพื่อละนั่งไว้ให้เอื้อยก่อนแขนอยู่แม่
อืม เงินซื้อโทรศัพท์เบิดบัดนี้
เบิดเลยบัดนี้เงินกินบ่มีแม่ได้ได้นะแม่
เบิดเงินซื้อแนวกินก็ได้แต่วายพี่น้องเอ้ย
และอันนี้จะถีบไปยังแม่
ใช้ละวายนะมาเบิ่งดู
เอาแกงเถอะ
เท่าใด ยังซื้อไว้สามมัดให้น้องดาวมัดหนึ่งมัดละเศร้าพันย่างอยู่เลย
ได้แต่วายมากินเบิดเงินซื้อโทรศัพท์
เออ นั่นแหละได้ซ้ำนั่นนะ
โอ้ยแกง
แต่แต่หนีซื้อไว้ก็ยังเทพไทยหายนำ
เทียบไทยละให้น้ำเงิน
เบิดเงิน ของบริมีเลยบางแน่บันนี้จบออกมาใครแต่บอกให้นะ
ซื้อหยังก็ไม่ซื้อบาทนี่
มีปีแปดร้อยแล้วก็รุดให้เจ็ดร้อย
หากเอาเข้าไว้บัดจะได้โอนละเนาะเนาะ
สอง สองพัน
เบิด
หมื่นหมื่นสามหมื่นสาม
กินสาลี
หมื่นสองพันแปดในไซส์แลนด์นั่นบอกใบบินยังนะ
พ่อใหญ่ไปใช่เหรอพ่อใหญ่ ใช่เหรอลุงยาสิ
ต่อไปน้องฟ้าก็จะได้ถ่ายถ่ายคลิปบัดนี้นั่งลงนั่งลงโอ้ย
เอาสวย
อ
แตกแล้วเนาะบ่ได้ฮอืดไซดอก
ม นี่แต่ให้ตั้งใจเฮ็ดคลิป
ตั้งใจบัดนี้เฮ็ดคลิป
เร่งคลิปเอามันได้
ทำมาหากินบัดนี้นะแล้วก็เก็บเงินคืนคุณแม่ไวๆ
บ่ต้องบ้องเกาหลีหลาย
วาย
ไปผ่านมันแต่เกาหลี
บ่มีเวลาเบิ่งเกาหลีดอกบัดนี้นะคันเฮ็ด YouTube นะ
โอ้ยบ่ได้เบิ่ง
ยาก
อืม
คันเฮ็ดหยังแล้วก็ตั้งใจใส่อันนั้น ตากล้องก็จะเป็นน้องเทพไทยไปใส่ก็เอาไปนำโลดบัดนี้
เชียว มาเขาสิถ่ายคลิปเด้อ
เวลาไปใส่
มันน่าขายโรงพยาบาล
ยาน คนยานหลอดไฟตายพี่น้องไอ้มือก็เลยมือเอาเงินให้คุณแม่ก่อนเรือมาให้
แม่เขาเปิดมาได้
คุณแม่ แล้วแคมมือเนี่ย
ก็มันเปิดบ่ได้
บีบให้น้องเนาะ
เงิน YouTube เดือนหนึ่งของแม่นี่เบิดเลย ให้น้องฟ้าเบิดเลย
รอแหละมาเขากล้องได้ไป
ไปน้อยบ่ลง
เอามา
แล้วไปดีลูก
อืมเขาได้เงินน้อยเดียวหนึ่งเนาะพอดีซื้อโทรศัพท์เบิด
อีแม่น้องแหละอีแม่น้องแหละ
อันนี้เงินอันนั้นมันเป็นเงินแม่อันนี้
โอ้ยวายลูกอันนี้วาย
สบายดีลูก
อันนี้เงินค่าเสือโลกบ่ต้องแนม
สบายด
หาดีปลาลุงีไว้
ก็ได้ เงินซื้อมาเฮ็ดเสืออันนี้นะ
สบายดีลูก
นั่งดีๆไพ่มันเข่า
สบายดีพี่น้อง
ได้แหละของเฮาดิ
เป็นหยังน้องอายมึงเหรอ
มาข้าวโพดเฮา
น้องไผ่นั่งดีๆลูก
เอามา
อย่าเอาขาออกนั่งดีๆ
บ่ได้กินซีมเบิ่งซื่อๆ
อืมอืม
นั่งสวยๆนะฮะ
นี่นะกิน
ต่อไปเฮาก็จะประหยัดกินบาดานี้พี่น้องเอ้ย
เงินเบิดละ
เงินเบิดคักเบิดแน่ประหยัดกินเลยบัดนี้
เดี๋ยวหาคืนหาย
มาสิใหายาแกนกับสิโอนให้น้องดาวเอา
ไปดำนารับจ้าง
เออไปดำหน้ารับจ้างลูกบ่ได้
จากงาน
ไปเลย
ให้แม่กิน
ว่าจังได้หมื่นหนึ่ง
เลยมันหาบ่ได้
เพราะว่ามันเบิดแล้ว
วันละสองร้อยปา
ว่าเฮาย่านมากับเบิดอยู่
ฮะ
ไปกรุงเทพช่องแบบมาเลย
เออ
อีโนนชวนเอาไปเห็นงานเฮาว่ามันบ่
ฮะ
ดึงมาเลยใครหมดหมด
คุ้มปานใด งานอยู่อยู่ลาวนี่แหละอยู่ทางผม
น้องไผ่ได้ทุนอยู่
ไม่ใช่
งานเฮ็ดอาหาร
ลงทุนให้น้องไผ่บ่ได้บ่
บ่หนักปานใดมันว่า
ฮอนยังบ่ได้
สองล้าน
อันนี้จะให้คุณแม่ อันนี้พี่น้องเอ้ย
ทึนก็บ่ได้กำไรก็บ่มี
โอ้ยสองล้านก็อยู่เลี้ยงงัวให้พ่อดีแหละ
อยู่ใส่
สองล้าน
อ่า สองล้านพ่อบ่ให้ไปดอก
อยู่ที่ใด
อยู่ใส่
อยู่เลี้ยงงัวสิจ่ายดอกเดือนละล้าน
อยู่ใส่ สองล้านน่ะอยู่ใส่
นี่ใครแม่อันนี้นะ
อยู่บ้านเฮา
ก็แม่น
เสิร์ฟ
อีแม่บ่ได้
เหรอ
เสิร์ฟอาหาร
โทรศัพท์
อืมใช่
บ่หนักมันว่ะ
เออนี่แม่เก็บมาให้คุณ
ไปบ่ได้ดอก
เฮาว่าว่า
แม่นี่เฮานะเฮา
มา
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก็บ่ต้องซื้อเอาให้ไปใหญ่แล้วก็
ใส่มาดูบ้าคุณแม่ได้เงินหลายใบเลย
เป็น ไป อ่านางไผ่
แสนน่ะจ้าขอบคุณค่ะให้ลูกห่างลูกมีเด้อสั่งลูก
น้องไผ่กับใบหนึ่ง
เด้อดังเป่งๆขึ้นไปเด้อสั่งลูกทูบก็ได้
น้องฟ้าได้โทรศัพท์จ้า เบิร์ด
ฉันฉันฉันเล้ยบ่ได้
ให้พุ่นแล วเป็นพันเป็นหมื่นวิวพุ่นแหละสาธุโชคให้มาไม่ร่ำให้รวย
แล้วก็เลื่อน เบิร์ดพ่อใหญ่ก็บ่ได้ซ้ำ
เงิน YouTube นะจ๊ะนี่มาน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 ลูก
โอ้ยอย่าสมัครคักแทนเงิน
จนสมัครลูก
YouTube เรือซัมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ให้รวยเด้อสักนี้
แล้วเฮาก็บ่ได้กินบัดนี้เฮาก็อด
ตะวันมันมันลูก
เอ
เออมันมัน
อเดี๋ยวไทยก็เออตะวันกับมันหมานตะวันเอาน้ำมันใหญ่เด้อลูกเด้อ
ว่ามันใหญ่เด้อ
มัน
มัน
มันการเดือนนี้
มัน
มันเบิดแหละ
เพราะว่า
เล็บม้อยเลยเจ้าน่ะ
มานะแม่มาลงมาเนี่ย
แต่หนีป้าอะ
มาโอ้มาไหนลุงอีกเออมาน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 เฮยผ้าไว้
แต่หนีนี่แม่เฮาก็บ่ได้ใช้
มานเฮยผ้าไว้เฮยผ้ามันมานเด้อ
บอกนำแม่
นี่
เออส่องผ่านไว้ๆเด้อเฮยผ้าเอ้ย
นี่นะยัง ยังสี่พันก็สิครอบเราไว้เดือนห้น้าจะสิใหาย
แล ว
เดือน
เรา
โอ้ยมันเด้
หน้าจากสิจ่าย
ได้
นี่
มัน
YouTube ผู้ใดใช่ก็ได้จังสิได้
ซุ้มเฮาดุดอะนะเด้ นี่ดุดน้องค่ะเด้
เอาเฮ็ดไปไว้โลดแม่
มีตั้งแต่อัน
มันมันมัน
ที่ไปจ่ายแต่ของพญายร้อนนั่นแหละ
มีแต่เร่งคลิปน้องฟ้าก็เร่งคลิป
เร่งคลิปโลด มันจะได้ให้แม่คืนก็เร่งคลิปไปไว้
เพราะว่าเงินตัวนี้นะเฮ็ดเสือสามพันนะเฮาเอาไปแลกเงินกีบพี่น้องแลกเงินกีบนะสี่พัน
อืม
เฮ็ดเสือเพื่อนอยู่
พันหนึ่งนะมาปันซุ่มน้องซุ่มแม่
ปากจี
เฮ็ดเสือเพื่อน
เฮ็ดเสืออีกเสือเป็นแพร่นี่แบบ
กล้องมันนิ่งกว่ากล้องเฮาอีกเด้อ
ผูกเออ
หวายก็ราคาแพงก็ยังนิ่งกว่านี้นะเหรอช่างว่า
อืมมันล่าสุดจ้า
บัดนี้
มันเขาสิเดิน
พี่น้อง
ใหม่ล่าสุดของเฮามันยังเก่าพี่น้องของเฮานะมันเก่าอันนี้นะ
ราคาเป็นสองหมื่นก็ยังมี สองหมื่นก็ยังมี
สุดยอด
ความ
งาน
เครื่อง
รักเธอมัน
ดีแท้น่ะ
ของซุ่มเบาบอยมีแต่สี่หาหมื่น
ยัง
เบิดอะไรสู
หาหมื่นนี่ได้แม่ แม่ได้แล้วนี่อยากไปแบบนี้เด้
กลุ่ม
บริคมอันนี้นะวายพี่น้องสิอ้อมวาย
ย้ำ อย่าย้ำ
อ่า
อืม
อ้อมบายใส่นะอยู่บ่ใส่ยา
ย้ำ
เอาคืน
นางอยู่บ่
เออเนี่ยจะนางพ่อก็ลงอะ
อย่านางกับมีเด้อีดอก
กูเลยไปงมมือ
อีดอกซ้ำนะ
งมมืดเอาจะนาง
นั่นน่ะไปโทรมาลูก
อ้าว
แม่จะโทรมาแหละตะวัน
มาแม่เมียนมามันสิฮักสิเพ
เอาไว้ลูกโอ้ใบบักงามๆนะหัน
ของไผของแม่บ่
จักจ้ะ
เอาปืนก็สิโอนให้เอาก็สั่นแล้วน้องไผ่บ่ได้เบิดเบิดเลยไผ่เอ้ย
หวาน พ่อแม่ของเจ้า
มีแต่เท่านั้นแหละเลิกบ่ให้ละเอาปืนก็สิโอนให้เด้อ
มันบ่ทันเศร้าหา
มีอยู่แปดแสนอยู่ในบัญชี
เจ้าแต่อย่าใจลา
เอาสอยคืองามแท้
โอ้ยอีแม่อ่อนๆเลยเจ้าก็ถิ่ม
มันก็ถิ่มแล้วบ่เห็น
ตอบเสร็จไอ้แน่ก็ได้
ปันกันมีก็บ่ได้ดอกบัญชีก็ได้มีแปดแสนหนึ่ง
สิใส่ปลาหรือใส่หมู
สองบาท
คันมีหมูก็ใส่
โอ้ทาน
ซื้อมาฝากเลย
หมู
เราหา
ถ้าใครรู้ไม่ใช่แกงหวาน
ไอ้ขอโทรหาได้บ่
อืมมีบ่แม่หมู
จ้ะ
ตอน
ตามไป
เอ้อห้องน้อยว่าลุงเอ้ย
รับสายไอ้ได้บ่คนดี
นี่แต่ไก่เหรอ
เออใส่ไก่โอ้ยไก่ปวดแขนบ่
หมอมาก
มีบ่ไก่
กินน่ะแหละไก่กับพ่อได้เจ็บขา
โอ้แซ่บกว่าเนาะ
อยู่อยู่ว่าตอน
หมูในตู้อันนี้
ให้หมู
นี้
ใส่
อะ
ไอ้พาได้โทรศัพท์ใหม่แล
ปลาเอาบ่ปลาเด้ หมูมีบ่
แล้วแต่
้ว
ไม่ได้ใช้
ไปเบิ่งดูหมูนะซื้อซื้อไว้แต่พุ่นได้กินเบิดละบ่แต่เฮา
เตออีเมลว่า
หมูไปจ้าหมูอันตัวเขาขัวแล้วเขาจะนั่นน่ะหมูเขาเห็ดเป็นพานเป็นพานน่ะกูบ่เห็นเห็ดกินจักเถื่อแม่เขาเอาใหาย
ซื้อนะ เออ
หมูมาจะใส่
หมูแต่พุ่นแล้ว
โอ้ย
หมูเห็ดเป็นพาน
เห็ดเป็นพานเป็นพาน
หั่นแล้วนะ
อืมพอดีหั่นแล้วเห็ด
หั่นไว้นะก็ดีแหละก็ใส่ลงไปโลด
คือเป็นหยัง
เออ
มีหนังมีไหนมันพอ
เออเขามีหนังนะแซ่บ
มีส่วนเขามีหนังมี
อ้อม
เพื่อน
หนัง
เออไปไปหาหลินไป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 
ความไว้พี่น้อง
บรรยากาศเฮือนเฮา
เออ
เป็นวัดพี่น้องเอ้ยกระเลือดกระเลือดโอ้
ไม่ไฟดับเผยไฟมันขาดเผยไฟขาด
ใครแต่ ยามมื้อเช้าในลงดำหน้าซอยบ่บอยแน่
ไปขาย
นี่จะเอาเช้า
อืออือ
เบอร์ก็บ่เอา
พาดังเลย
มันจะเข่าลูก
ไป ให้แต่ว่า
เออก็ซื้อมา
เออเบอร์ซื้อใหม่ซื้อใหม่แล้วก็เวลาตั้งก็เอา
ตึง เอาแล้วเอา
ไปปั้นพ่อใหญ่เขากินได้ไปลูก
เอาเบอร์ลุงบอยใส่ลุงบอยแล้วเอาเบอร์เราใส่หาย
ไปปั้นพ่อใหญ่เขากินได้ไปพ่อใหญ่จะกินอยู่
บ่ได้เบอร์ลุงบอยแล้ว
ไปให้พ่อใหญ่กินได้ลูก
ฮะ เออ
ก็เบอร์ตัวนี้แหละ
โมเมน
เอาซื้อแล้วลงทะเบียน
เบอร์ เออซื้อเออเบอร์เราลงทะเบียน
ก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ก็โทรศัพท์ก็มีเบอร์
เป็นเบอร์ของบอบอย
ไปพ่อใหญ่กัดน้ำ
เอา
ใหญ่
เด้อ
ซื้อ
ตะวัน
พ่อใหญ่กัดน้ำเด้อลูกเด้อ
ใหญ่ไป
เอาซื้อแล้วลงทะเบียน
พ่อจะกินแล้ว
บ่ดื้อลูกอืม
ไอ้พ่อยังไม่ได้กิน
เป็นเบอร์บอบอย
อืมไปให้พ่อกินน้ำแม่
เออก็ขึ้นซื้อเบอร์แล้วหาแล้ว
อืมมึงกินแล้วเลยเหรอ
อืม
ลงทะเบียนน่ะ
เบอร์คนดัง
เด้น้ำลานแล้วนี่
แม่มันตะวัน
พอมาพี่เอา
ไปผู้ใหญ่ปะ
พี่เอาถ่าย
ไปป้า
นั่งลง
เดือนนี้มันหน่อยก็เลยให้คุณแม่หน่อย ปกติสาวสุมีบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้ให้เป็นพันอยู่พี่น้องเฮ้ยเฮ็ดได้เด้เฮ็ดได้เด้
เอาเอามองเงินเลยหัวหมอ
หอมแก้มเอาเงิน
เขาออซ้อฮะเขาฮู้ฮือมัน
แม่เอาหน่อย
โอ้เออคุณได้อีกป้าขอเอา
จี
เอาบ่เอาเงินลาบ่บ่อย่าไป ลาก็อยากได้เงิน
เอาเก็บเอาเงิน
ว่าแล้วมันบ่แล้วอะ
มันบ่แล้วมันไม่แล้ว เอาไหมหอมไหม
หอมไหมอีลูกหอมไหมป้าบ่ให้บัดนี้
หอมไหมค่ะ
มาหอมบอกกันหอมบอก
นั่น
ใส่ละเงินบักหลาเด้เอาเงินบาทบ่ลูกบ่
กัน ตะวัน เสร็จเสร็จจะเสร็จจะเสร็จ
แม่ยังลาใจแม่ยัง
เงิน
เด้
ลา
กีบบ่
เด้เด้
อันนี้เอาใบแดงเนี่ย
อ้าว
หอม แก้ม
ลาหน่าต้องลา
หอม
หอมสองบาท
หอมหอม
เดี๋ยววนน้องลูก
หอมอีป้าหอมอีป้าก่อน
เนี่ย
หอมก่อน
นี่น้ำอายหอมก่อน
เอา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 มาหอมปากก่อน
หอมก่อน
ใจเด้อใช่ไหม
เอา YouTube มา
แล้ว
หอมเลยเด้
เข้า YouTube
ใจเด้อ
หอมทีเดียวแล้ว
หอมเลยเด้
ใจเด้อทีเดียว
ไอ้บนน้องลูก
ยบ่ฮู้เลยจ้ะ
อืม
อัน
สองงาม
กินได้ ได้ยังได้ยัง
กูไปกินตำหมูหู
ไอหอมหลา
เอาอันน่ะ กินตำอันนั้นเอาเนี่ยอืมอัน
อืมเอาดู
บ๊ายบาย
เอาได้เงินแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บานี้
กินตำอันใช่ก็
บานี้กาเบิดพี่น้องเอ้ย
กินน้ำกับคุณ
ตำกับปุ้นบ่
บอสเดี๋ยวเด้อมาดูสไป
ตำกับปุ้น
ยังสิมาอีกอยู่
ท้องก่อน
มาเบิ้ลน้องแล้ว
แม่ใหญ่เลยจะไปดูแขก
ไปไปอยู่น้ำก็ใส่น้ำกันกินน้ำกันอยู่นี่แหละ
ไม่ลูกอย่าให้มันอาย
อืมอืมอืม
พอ
กล้อง
อืม
พอ
เพิ่นน่ะ
พออย่าสูหอมต่อคนงามกินกินข้าวพี่น้องมาเนี่ยสาวสนิทก็จะจบคลิปไปสำนีก่อนเด้อขอบคุณ
พอพอ
ปากเขากล้องเพิ่นลูกอายเพิ่นบ่ปากเขากล้องอายเพิ่นลูก
ทุกกำลังใจจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฮะ อะให้น้องว่า
ขอบใจนะแม่
ฝากช่อง
ลูกมาเนี่ย อืมเดี๋ยวไว้
น้องฟ้าใส
น้องฟ้าฝากช่องเร็วๆ
ฝากช่อง
รูปดีงามๆ
น้องฟ้าใสในเด้อจ้าบ่
นกงามๆ
เออน้องฟ้า
อืม
อืม
ใส
น้องฟ้าใสนั่นแหละ
น้องฟ้าใสในเด้อจ้า
เป็นภาษาไทยเด้อพี่น้อง
ขอบใจแม่
เป็นภาษา
ใจเด้
ฟ้า
ไทย
อ
ใสซื่อๆเนี่ยหันนะกำลังบ่ทันละแปลงพี่น้องเอ้ยฟ้าใสเฉยๆ
อืม
ภาษาไทย
ภาษาไทย
น่ะ
ฟ้าใสซื่อๆบ่มีนาง
ซื้อ เจ้า
อืมยังบ่ใส่นาง
อืม
ฟ้าใสซื่อๆ
เออบ่ต้อง
ขอบใจเด้
เพิ่นก็ว่าเป็นเพิ่นก็
อ
ฟ้าใส
ว่าเป็นได้
คนลาว
ขอบใจเด้อผัดอยู่ไสมาก่อนว่า
ลาวก็ได้
ขอขอคืนอีกได้มาก่อนอยู่
ฝากกดติดตาม
ฝาก
ไสก่อน
ไปเด้อพี่น้องเด้
ติดตามเลยพี่น้องเด้อ
ติดตามนี่เด้อ
อ
เดี๋ยวเมลี่ที่ช่วย
จ้า
ที่เอาอีก
แชร์ให้สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ได้อยู่
FC สาวสนิกถ้าเลื่อนผ่านเห็นน้องฟ้าใสก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฟ้า
ไปหอมไปหอม
กับไทยพร้อม
เด้อพี่น้องเด้อ
หอมไม่ใหญ่ด้วยบ่
เด้อ
คลิปแรกแหกมานจ้าเฮงๆปังๆจ้าน้องฟ้าใสคนงามสู้
มาให้หอมบ่
หอมนะ
บ๊ายบาย
ๆแล้วก็
หอมนะก็หอมแท้
พี่น้อง
เอาแม่นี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 ่มาให้หอมหน่อย
ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะจ้าบ่าวบอยจ้าที่
อืม
ตั้งช่องให้น้อง
ยำแก๊กๆ
พอเลยยายขวมา
ฟ้าจ้ามื้อนี้
หลานน่ะ
พาไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็ตั้ง
หอมหอม
ต้องหลานน่ะ
ช่องให้ค่ะ
หอมเอาขึ้นเลยล่ะ
ขอบใจอ้ายหลาย ๆเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเฮงปังๆ
ต้องหลานขอบใจเด้ออีต้องหลานน่ะ
อืม
ทุกอย่างการงานเด้ออ้ายเด้อ
มาให้บ่
ใช้เงิน
บ๊ายบ
น้อง
ให้
ขอ
า
ไพ่ไว้
บใจ
ย
มาแม่แม่เมียน
ลุงเร็ว
ให้ไพ่ไว้
ขอบใจเด้อลุงบอยเด้
ขอบใจลุงบอยเด้
อ
อที่ตั้งช่อง
บาย
เงิน
ให้
น้องฟ้
เอ่อน้อง
เงินที่
า
ฟ้า
ไว้ใช้เงินน่ะ
อีให้ไม่ไหว
เฮงๆปังๆรวยๆ
บาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ่ให้ไม่ใหญ่ไว้ได้
บ๊ายบาย
ไป